เดินทางมาถึงแล้วความแซ่บความนัว ใส่ผักอีตูลงไปค่ะ วันนี้ยายกานต์แกงเห็ด แกงเห็ดผึ่งข้าว โอ้ยสมหอมค่ะพี่น้องเอ้ย หม้อบักใหญ่หนึ่งเลยค่ะนี่ ขาวทวนทวน แกงเหลืองอุ้ยหุย หน้าตาแกงเห็ดผึ่ง แกงเห็ดผึ่งค่ะ บ่ใส่น้ำหลายค่ะ หน้าตาเป็นจั่งใดครับจะแซ่บบ่แกงเห็ดเผิ่งข้าวยายกานต์ จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าขอบุญขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้เสียงหมอพี่น้องเอ้ยมา กินแกงเห็ดกับยายกานต์เด้อค่ะแกงแล้วก็มากินนำกันจ้ะแซ่บๆ โอ้ยแกงเห็ดเผิ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ส่งตรงจากบุญทลิก นี่แหละค่ะกินแบบบานๆโหลดบนกระติบข้าวยายกานต์ติบบักใหญ่นึง มาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยแจ่วปลาแดก แจ่วบอง มาค่ะแซ่บๆ
เบิ้ง สิเปิดแจวให้
<laughs>
แจวสวยบักยัง
มากินแซ่บๆนำยายกานต์ค่ะแกงเห็ดเผิ่งข้าวกับแจ่วบองเนาะ นี่ค่ะแจ่วบองตำเอง แบ่งออกมากินเนาะค่ะบ่ได้เอาออกมาหลายเนาะ ประหยัดตัวค่ะยุคโควิด เอาจัดการเลยบัดนี้กินนำกันค่ะพี่น้องจ๋า